คันนี้จอดอยู่เฉยๆยังหล่อเลย ไม่อยากจะบอกนะเนี่ย
ตาให้มาบอกว่า อย่าโอนเงินก่อนเห็นรถตัวจริง และตรวจสอบให้ดีนะครับ
มาดู Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ครับ รถปี สองพันสอง นะครับ เป็นรถบ้านไม่ใช่แท็กซี่ ไม่เคยติดแก๊ส อันนี้ก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีนึงนะครับ ทั้งในเล่มทั้งตัวรถทั้งตัวเครื่องครับ เกียร์ธรรมดาครับ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ภายในสะอาดน่าใช้ เล่มครบพร้อมโอน ภาษีไม่ได้บอกก็ลองสอบถามเจ้าของดูเอานะครับ หรือไม่ก็ดูในเล่มครับ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็ลงไว้ไม่เยอะครับ ก็ไปตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลกันก่อนครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือเปล่า แล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆผ่านวิดีโอคอลกันครับ ขอดูเล่มครับ ดูทุกหน้าให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยครับ รถอยู่แถวอำเภอนาข่าจังหวัดอุดรธานีครับ คันนี้ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินทำสัญญาซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ ผมหาไม่ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Mazda สอง ครับ รถปี สองพันสิบสี่ ก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ปีครับ เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี สีสวย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสวยมาก ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ดูจากรูปแล้วเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ รถไม่มีปัญหาอะไรเลย ความร้อนนิ่งๆ รถมีทรง ล้อขอบ สิบห้า โช้ค S-Drive ปรับได้ สามสิบสอง ระดับ แอร์เย็นเดินทางไกลสบาย ภาษีปี หกเก้า เอกสารพร้อมโอน ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ก่อนนะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลให้เยอะหน่อยนึงครับ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ตรวจสอบทุกหน้าให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยครับ ค่อยไปดูรถตัวจริง รถอยู่กรุงเทพมหานครนะครับคันนี้ไปดูรถตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ แปดหมื่นห้าพัน บาท ก็ต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดู Suzuki Ciaz ครับ รถปี สองพันสิบแปด ก็รถยังไม่ถึง สิบ ปีนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีมาก รถมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับครับ ไม่เคยติดแก๊ส ภายนอกมีริ้วรอยไม่มาก ภาษีมีนาปี หกเก้า ครับ ท่านไหนต้องการสอบถามข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นจากเจ้าของดูครับ จะได้สอบถามผ่านวิดีโอคอลแล้วก็จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่กันก่อนนะครับ ดูรถตรวจสอบรถและเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ก็ลองตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถคันนี้อยู่หมู่บ้านเคหธานี สี่ ซอย สามสิบแปด กรุงเทพมหานครครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมถ้าหากต้องการก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ครับ คันนี้รถปี สองพันแปด เกียร์อัตโนมัติ ไม่เคยติดแก๊ส ไมล์น้อย หนึ่งแสนหกหมื่น กว่า รถสวยสภาพพร้อมใช้งาน สีเต็มสวยใสมันวาว เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องเสียงเดิมโรงงาน เอ็ม พี สาม มี ภายในสะอาดใสๆ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งสี่บานพร้อม Power Amp สอง ชิ้น Subwoofer คาร์ เอ็กซ์ สิบ นิ้ว สอง ดอก ลำโพงครบชุดดังสนั่น ก็ลองไปทดสอบกันดูนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีกันยาปี หกเก้า ครับ คันนี้ รถมือสองขายตามสภาพดูรถและทดลองขับได้ครับ อยู่แถวสำโรงใต้สมุทรปราการนะครับ คันนี้ราคาเจ้าของเปิดไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ อันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ตรวจดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ตรวจให้ครบทุกหน้า ค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ หลังจากที่ตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆสำหรับรถคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดู Nissan Cefiro เอ สามสิบเอ็ด กันครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ คันนี้ วางเป็นเครื่อง หนึ่ง เจ แซด มานะครับ เครื่องเกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์มาก ชุดแต่ง ที บี โอ สีสัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสวย ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ แอร์เย็น ความร้อนนิ่งๆ พวงมาลัยซีเวีย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้ายแดง ล้อแม็ก ที อี ขอบ สิบแปด ช่วงล่างสกายไลน์ เบรก เอส สิบสี่ โช้คเทอิน เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี หก แปด มีชุดเซ็ตเทอร์โบให้พร้อมในราคาพิเศษ อันนี้คงหมายถึงขายในราคาพิเศษนะครับ ก็ลองไปคุยกันดูครับ อันดับแรกก็คือขอวิเคราะห์ตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันให้ได้ก่อนนะครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับ เครื่อง หนึ่ง เจ ที่เขาลงมาลงเล่มหรือยังตรวจสอบกันดูนะครับ แล้วก็ค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่พระรามห้านนทบุรีครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนั่นแหละครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปได้เลยนะครับ มาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Suzuki Ciaz รถปี สองพันสิบแปด ครับ ก็เรียกว่าเป็นรถสายประหยัดอีกรุ่นหนึ่งคันหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในเมือง สิบสี่ถึงสิบหก กิโลลิตร นอกเมือง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลลิตร ก็เก็บข้อมูลไปไว้เปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆกันดูนะครับ เพื่อจะได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อรถกันได้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถ แล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ